ก็มีล้อแม็ก สเกิร์ตรอบล่าง รถเพิ่งจะเข้ามาเมื่อวานซืนนะครับตอนเย็นๆใส่สไลด์มาครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูภายในกันนะครับ เป็นรถปี 2020
Rabbit นี่เป็น กระต่ายที่ เวลาที่มันออกลูกมันจะออกลูกในโพรง
เลขไมล์อยู่ที่
อยู่ในดินนะครับ
ไมล์แท้นะครับ
ส่วน
รับประกันได้ครับมีประวัติเช็คศูนย์ตลอด
hares hares นะครับ H A R E S จะเป็นกลุ่มคนนะครับ
เป็นเกียร์ออโต้ครับ
เขาจะบอก hare is eat bird above the ground หมายถึงว่ามันจะออกลูกอยู่บนพื้นดิน กระต่ายนั้นอยู่ในโพรง
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ
ส่วน hares ออกลูกบนดินนะครับ ในความจริงก็หน้าตาเป็นกระต่ายทั้งคู่แยกดูยากนะครับว่าไหนเป็นกระต่ายป่าไหนกระต่ายที่มันอยู่ในโพรง
VIP ก็ ดูได้ครับ
คราวนี้มาถึง shark บ้าง มันจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่ดังมากโรงเรียนอนุบาลมักจะชอบเอาไปร้องให้เด็กๆฟังแล้วก็สอนให้เต้น
เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ
เต้น
เครื่องยนต์ก็ใหม่กริบเลยนะครับเพราะรถเพิ่งจะ 40,000 กิโล เสียงเครื่องยนต์ยังหวานอยู่นะฮะ เรามาดูบอดี้กันนะครับคัสซีและฝากระโปรงนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ นะน็อตไม่มีขยับทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับรถปี 2020 แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ประตูก็จะเป็นประตูดูดแล้วนะครับ ก็ไปใช้งานกันได้เลย โอเคนะครับ ก็ เบื้องต้นก็ เรียบร้อยนะครับ สนใจ ก็ว่ากันไปครับ